สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ทวนกระแสข่าวนะครับซึ่งเขียนโดยคุณสุทินวรรณบวรคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับเป็นแนวหน้า ฉบับวันศุกร์ที่ 25 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2567 วันนี้ให้ชื่อว่ากรรมยุค 5G ตามล่าเทวดาชั้น 14 เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นคุณสุทินบอกว่าอย่างนี้ครับ กัมมุนาวัตตีโลโก กรรมที่สัตว์โลกทั้งหลายทำไว้ ย่อมส่งผลต่อชีวิตประจำวัน อาจจะส่งผลช้าหรือว่าเร็วย่อมไม่มีสัตว์โลกใดๆหลีกเลี่ยง ผลของกรรมหรือการกระทำของตนเองไปได้ คุณสุทินบอกว่าในยุคที่การสื่อสารล้ำสมัย ไวระดับ 5G เนี่ยนะครับ คนที่ทำกรรมดีกรรมดีก็จะสนองแบบทันใจ คนที่ทำกรรมชั่วไม่ต้องรอชาติหน้าหรอกครับกรรมมันจะตามล่าในชาตินี้แหละครับ15 ปีมานี้เนี่ยเราได้เห็นรัฐมนตรีเราได้เห็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เราได้เห็นนักการเมืองที่เป็นสมุนรับใช้ธุรกิจการเมืองทุนสามานต้องติดคุกติดตารางมาแล้วไม่ต่ำกว่า300 คนนะครับ ส่วนที่เป็นสัมภเวสีหนีคุกพวกนี้ ดูดีเพียงแค่กายดังคำท่านที่บอกว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ บางคนเนี่ยแกล้งทำเป็นองคุลีมานกลับใจเปลี่ยนมาขอทำความดีที่บ้านเกิด แต่ผู้ที่กลับมาแล้วสร้างกรรมใหม่จนมีคนไปร้อง แล้วก็มีคนไปฟ้องว่าขัดพระบรมราชโองการทำให้ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทและล้มล้างการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขก็มี บางคนเนี่ยนะครับชาวบ้านเขาประชดประชันว่าเป็นเทวดาชั้น 14ก็ด้วยเหตุที่ว่าสัมภเวสีหนีคุกเนี่ยอ้างว่าอยากจะกลับมาเลี้ยงหลาน แต่ไปตกลงกับกลุ่มการเมืองที่มีอำนาจอยู่ในเวลานั้นให้กลับบ้านก็ได้นักโทษคดีคอร์รัปชันเมื่อได้กลับบ้านก็ถวายฎีกา ทำเป็นยอมรับความผิดแล้วก็ขอรับโทษตามคำตัดสินของศาลแต่ขอพระราชทานอภัยโทษด้วยพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ 10พระราชทานอภัยโทษลดโทษจาก8 ปีเหลือจำคุกแค่1 ปี แต่ปรากฏว่า หลังจากที่ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษ กลับไม่ยอมติดคุกเลยแม้แต่วันเดียว โดยอ้างว่าป่วยปางตายแล้ว กรมราชทัณฑ์จัดการให้นักโทษได้ใช้ชีวิตหรูอยู่สบายในห้องโรยัลสวีทชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจนาน 180 วันนานจนกระทั่ง ได้รับการพักโทษ การกระทำของกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยได้สร้างความขุ่นเคืองใจให้กับสังคมไทยเป็นอย่างยิ่งแต่ก็ทำอะไรไม่ได้จึงประชดด้วยความสะใจเลยเรียกว่าเป็นนักโทษเทวดาชั้น 14 นั่นแหละครับ นักกฎหมาย นักเคลื่อนไหวหลายๆกลุ่ม ได้ทำหนังสือไปถึงรัฐบาล ถึงกรมราชทัณฑ์ และก็ถึงโรงพยาบาลตำรวจ เพื่อให้เปิดเผยอาการป่วยของนักโทษเทวดาคนนี้แต่ปรากฏว่าคำร้องเรียนทั้งหลายเนี่ยไม่ได้เกิดมรรคผลใดๆทั้งสิ้นนะครับประชาชนทักท้วงร้องเรียนมากเท่าไหร่เทวดาชั้น14ก็ยิ่งเหิมเกริมมากขึ้นเท่านั้น ถึงขั้นครอบงำและก็สั่งการรัฐบาลพรรคเพื่อไทยให้หันซ้ายและก็หันขวาได้อย่างเหิมเกริมสั่งให้พรรคร่วมรัฐบาลมาสุมหัวกันในบ้านให้จัดการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่แทนนายเศรษฐาทวีสินที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้พ้นจากหน้าที่นายกรัฐมนตรี จนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับ มีนักกฎหมายและก็นักเคลื่อนไหวทางการเมืองตลอดถึงกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ออกมาเรียกร้องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้ทำการไต่สวนสอบสวนเพื่อยุบพรรคเพื่อไทยฐานช่วยให้นักโทษคดีอาญาเนี่ยกลายเป็นนักโทษเทวดาขึ้นมา และเมื่อการร้องเรียนเรื่องนักโทษเทวดาข้อหาโกงความยุติธรรมและครอบงำพรรคเพื่อไทยให้กกต.สอบสวนยุบพรรคมีถึง13คดี นายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.เนี่ยถึงต้องออกมาแถลงนะครับว่าเรื่องร้องเรียนบางเรื่องเนี่ยมีมูล จึงได้ตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาเพื่อทำการสอบสวน แต่ปรากฏว่าคำแถลงของนายแสวงเนี่ยไม่ได้สร้างความหวั่นไหวให้กับพรรคเพื่อไทยเลยแม้แต่น้อย แต่ทีนี้มันมีอยู่คำร้องหนึ่งครับ ที่อาจจะทำให้เกิดอาการสั่นสะท้านไปถึงขั้วหัวใจของนักโทษเทวดา คือคำร้องของนายธีรยุทธ์สุวรรณเกษรซึ่งไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคก้าวไกลมาแล้วนะครับ มาคราวนี้เนี่ยธีรยุทธ์มีพยานหลักฐานและก็แง่มุมทางกฎหมายที่เอื้อต่อการเอาผิดพรรคเพื่อไทย2ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกคือร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาสั่งให้นักโทษเทวดา และก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยหยุดการกระทำที่มีพฤติกรรมครอบงำพรรคเพื่อไทยและหยุดการกระทำพฤติกรรมล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ขั้นตอนที่2เนี่ยนะครับถ้าหากว่าศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาให้ผู้ถูกร้องทั้งสองหยุดการกระทำตามคำร้องที่1ธีรยุทธ์ก็จะร้องต่อไปเพื่อให้ยุบพรรคเพื่อไทยและก็เอาผิดกับนักโทษเทวดา วิธีการแบบนี้เนี่ยแหละครับต้องถือว่าเป็นลีลาทางกฎหมายที่หาตัวจับได้ยากจริงๆในยุคนี้นะครับ พิเคราะห์จากสำนวนฟ้อง และที่นายธีรยุทธ์ได้ให้สัมภาษณ์บางส่วนคิดว่าศาลท่านอาจจะรับคำร้องเอาไว้พิจารณาก็ได้ เอกสารจำนวน580หน้าที่มอบให้ศาลพิจารณา ผู้ร้องเนี่ยได้เก็บหลักฐานตั้งแต่วันที่นักโทษเทวดากลับมาถึงประเทศไทย ความเคลื่อนไหวระหว่างที่อยู่ในโรงพยาบาล ตลอดจนพฤติกรรมต่างๆหลังจากที่ได้รับการพักโทษรวมถึงวันที่นักโทษเทวดาให้โอวาทในที่ประชุมใหญ่พรรคเพื่อไทย ซึ่งนั่นแหละครับถือเป็นหลักฐานสำคัญที่เอามาร้อยเรียงกับพฤติกรรมต่างๆซึ่งมีผู้รู้อธิบายบอกว่าคำวินิจฉัยให้นายเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ได้พูดถึงนายทักษิณเอาไว้ด้วย ดังนั้นนายธีรยุทธ์อาจจะนำคำวินิจฉัยนี้ไปเป็นส่วนหนึ่งของพยานหลักฐานก็ได้ ในคำวินิจฉัยดังกล่าว หมายถึงกรณีของนายเศรษฐาเนี่ยนะครับศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเอาไว้ชัดเจนบอกว่าข้อที่ผู้ร้องกล่าวอ้าง ว่าผู้ถูกร้องที่หนึ่ง มีพฤติการอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง อันเป็นลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 5 ผู้ถูกร้องที่หนึ่งได้เข้าพบบุคคลขีดเส้นใต้นะครับคุณผู้ฟังที่รักครับคำว่าบุคคลซึ่งผู้ถูกร้องที่สองเป็นหัวหน้าทนายความประจำตัวผู้ถูกร้องที่หนึ่งในที่นี้เนี่ยคือนายเศรษฐาทวีสิน ส่วนผู้ถูกร้องที่สองในที่นี้ก็คือนายพิชิตชื่นบาน ผู้ถูกร้องที่หนึ่งได้เข้าพบบุคคลซึ่งผู้ถูกร้องที่สองเป็นหัวหน้าทนายความประจำตัว จึงเป็นมูลเหตุจูงใจทำให้ผู้ถูกร้องที่หนึ่งต้องการเอื้อประโยชน์ให้กับบุคคลดังกล่าว และหลังจากผู้ถูกร้องที่หนึ่งเข้าพบบุคคลดังกล่าวแล้ว ผู้ถูกร้องที่หนึ่งนำความกราบบังคมทูลเพื่อเสนอแต่งตั้งผู้ถูกร้องที่สองเป็นรัฐมนตรี ทั้งที่เคยถอนชื่อหรือขอให้ผู้ถูกร้องที่สองถอนชื่อจากบัญชีเสนอแต่งตั้งรัฐมนตรีในการเสนอแต่งตั้งรัฐมนตรีเมื่อวันที่1เดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2566 พฤติการดังกล่าวเป็นพฤติการแสดงให้เห็นว่าผู้ถูกร้องที่หนึ่ง ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ และฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงรวมทั้งรู้เห็นยินยอมให้ผู้ถูกร้องที่สองหรือผู้อื่นใช้อำนาจหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องที่หนึ่ง เพื่อให้ได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีโดยมิชอบ คำวินิจฉัยเนี่ยมีประมาณนี้นะครับทีนี้อย่างที่ขีดเส้นใต้เอาไว้คือคำว่าบุคคล บุคคลที่ว่านี้คือใคร บุคคลที่ว่าเนี่ยก็คือทักษิณชินวัตรนั่นแหละครับคือคนที่พิชิตชื่นบานเป็นทนายความประจำตัวนั่นแหละครับ ส่วนคำร้องที่ให้ล้มล้างการปกครองเนี่ยจะมีกรณีอยู่ทั้งหมด6กรณีด้วยกัน 1. ผู้ถูกร้องที่1ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณให้อภัยลดโทษให้กับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเหลือโทษจำคุกต่อไปอีก1ปี แต่ปรากฏว่าผู้ถูกร้องที่1ใช้ให้ผู้ถูกร้องที่2ซึ่งหมายถึงพรรคเพื่อไทยนะครับ เป็นเครื่องมือในการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน สั่งการผ่านกระทรวงยุติธรรม ผ่านกรมราชทัณฑ์ผ่านโรงพยาบาลตำรวจให้เอื้อประโยชน์กับผู้ถูกร้องที่1ซึ่งก็คือทักษิณชินวัตรระหว่างต้องโทษจำคุกให้พักอาศัยอยู่ที่ห้องพักชั้น14โรงพยาบาลตำรวจเพื่อจะได้ไม่ต้องรับโทษในเรือนจำเลยแม้แต่วันเดียว เป็นการฝ่าฝืนการรับโทษในเรือนจำตามพระบรมราชโองการ การกระทำของผู้ถูกร้องที่1จึงเป็นการกระทำที่ไม่บังควรอย่างยิ่งอันอาจเป็นการกระทำที่ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท และเป็นการกระทำที่อาจจะเป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ส่งผลให้เกิดการเซาะกร่อนบ่อนทำลายพระเกียรติยศของสถาบันพระมหากษัตริย์ ในที่สุดเนี่ยนะครับ ก็ได้หลักฐานปรากฏในรายงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสบ.ซึ่งได้ทำการรวบรวมเอาไว้แล้วว่านายทักษิณเนี่ยมีอาการเพียงพอที่จะกลับเข้ารับโทษหรือไม่นะครับ กรณีต่อมาครับเป็นกรณีที่2ผู้ถูกร้องที่1มีพฤติกรรมฝักใฝ่ร่วมคิดกับสมเด็จฮุนเซนผู้นำทางการเมืองประเทศกัมพูชา ซึ่งมีระบอบการปกครองที่ฝ่ายการเมืองมีอำนาจเหนือสถาบัน และผู้ถูกร้องที่1มีพฤติการเป็นเจ้าของผู้ครอบครองผู้ครอบงำและเป็นผู้สั่งการให้พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นผู้ถูกร้องที่2เป็นเครื่องมือในการบริหารราชการแผ่นดิน สั่งการรัฐบาลให้เอื้อประโยชน์กับผู้นำกัมพูชา กรณีอาจละเมิดอธิปไตยทางทะเลของประเทศไทยโดยให้มีการเจรจาพื้นที่ทางทะเลที่ฝ่ายกัมพูชาอ้างว่าเป็นเขตพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลตาม MOU ปี 2544 เพื่อแบ่งผลประโยชน์ทรัพยากรธรรมชาติและก๊าซในทะเลซึ่งถือเป็นอธิปไตยทางทะเลของประเทศไทยให้กับกัมพูชาหลักฐานเป็นรายงานที่ปรากฏอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญ กรณีต่อมาครับกรณีที่3ผู้ถูกร้องที่1ซึ่งก็คือทักษิณชินวัตร สั่งการให้ผู้ถูกร้องที่2ก็คือพรรคเพื่อไทย ร่วมมือกันแก้ไขรัฐธรรมนูญกับพรรคประชาชนซึ่งเป็นพรรคที่ก่อตั้งขึ้นมาโดยกลุ่มการเมืองซึ่งเดิมทีก็คือพรรคก้าวไกล มีพฤติการในการล้มล้างการปกครองเป็นไปตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญและผู้ถูกร้องที่1ยังมีพฤติการเป็นเจ้าของผู้ครอบครองผู้ครอบงำและเป็นผู้สั่งการให้ผู้ถูกร้องที่2เสนอแก้รัฐธรรมนูญเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ถูกร้องที่1และพรรคพวก กรณีที่4ครับ ผู้ถูกร้องที่1เนี่ยมีพฤติการเป็นเจ้าของ ผู้ครอบครองผู้ครอบงำและเป็นผู้สั่งการให้ผู้ถูกร้องที่2ในการเจรจากับแกนนำของพรรคการเมืองอื่นที่ร่วมรัฐบาลกับนายเศรษฐาทวีสิน เพื่อหารือเสนอบุคคลที่สมควรเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ เหตุเกิดเมื่อวันที่14สิงหาคมที่บ้านพักส่วนตัวของผู้ถูกร้องที่1ซึ่งเรียกกันว่าบ้านจันทร์ส่องหล้า กรณีที่5ครับ ผู้ถูกร้องที่1มีพฤติการเป็นเจ้าของเป็นผู้ครอบครอง เป็นผู้ครอบงำและเป็นผู้สั่งการให้ผู้ถูกร้องที่2มีมติขับพรรคพลังประชารัฐออกจากพรรคร่วมรัฐบาล โดยผู้ถูกร้องที่2เนี่ยยินยอมกระทำการตามที่ผู้ถูกร้องที่1สั่งการ และกรณีที่6ครับผู้ถูกร้องที่1มีพฤติการเป็นเจ้าของผู้ครอบครองผู้ครอบงำและเป็นผู้สั่งการให้ผู้ถูกร้องที่2ซึ่งเป็นพรรคแกนนำรัฐบาล นำเอานโยบายของผู้ถูกร้องที่1ซึ่งได้แสดงวิสัยทัศน์เอาไว้เมื่อวันที่22สิงหาคม ไปดำเนินการให้เป็นนโยบายคณะรัฐมนตรีและแถลงต่อรัฐสภาเมื่อวันที่12กันยายน ทั้งหมดเนี่ยนะครับคุณสุทินบอกว่า คำร้องทั้ง6กรณีเนี่ย ถ้าเกิดว่าเอามาร้อยเรียงกันเนี่ยนะครับ เราจะพบว่ามีส่วนสัมพันธ์กับคำร้องที่1ซึ่งมีทั้งพยานหลักฐานมีทั้งพยานแวดล้อมสามารถเอาผิดกับผู้ถูกร้องที่1และผู้ถูกร้องที่2ได้ ผมถึงได้บอกตั้งแต่ต้นยังไงล่ะครับว่ากรรมในยุค 5G ตามล่าเทวดาชั้น14เนี่ย ไม่ต้องรอถึงชาติหน้าหรอกครับอย่างช้าไม่เกินเดือนพฤษภาคมปีหน้าเทวดาชั้น14ตกจากวิมานพร้อมกับยุคพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคผู้ถูกร้องที่2แน่นอนครับ